ระบบอัจฉริยะ ตอนที่ 31 อย่าบอกนะว่าไอ้หมอนี่ก็เล่นเกมเก่งด้วยเหมือนกันน่า ร่างของโมโฉลุกขึ้นมาหลังจากโดนซีฮันชุบเสร็จเจ้าตัววางผ้าพันแผลไว้ให้เพื่อนร่วมทีมของตนเองโมโฉเริ่มจะท้อแท้ใจกับตัวเองเล็กๆตอนนี้ซีฮันเก็บศัตรูทั้งเมืองไปแทบจะด้วยตัวคนคนเดียว ส่วนเขาเป็นแค่ไอ้โง่ที่ไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งของ map พอจะมาช่วยหรือมาร่วมยิงด้วยดันวิ่งมาล้มเพราะระเบิดของเพื่อนร่วมทีมตัวเอง ใครไม่อายไปก่อนเลยเพราะตอนนี้เขาอายมาก แถมดูเหมือนว่าซีฮันกำลัง stream อยู่ด้วยสิเหมือนกับที่หมอนั่นสัญญากับคนดูเอาไว้ตอนไลฟ์กินอยู่ที่ร้านอาหาร โมโฉได้แต่พันแผลตัวเองเงียบๆไม่กระโตกกระตากเมื่อพันแผลเสร็จทั้งสองเดินไปที่รถคันหนึ่งที่จอดอยู่ก่อนจะตัดสินใจนั่งเข้าวงกัน โมโฉตัดสินใจเอาเวลาที่ยังว่างกดเข้าไปส่องช่องของซีฮันก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใคร่สนใจมัน ตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจก็คือกระแสสังคมตอนนี้กำลังหัวเราะเยาะเขาไปถึงไหนแล้ว ยิ่งตอนนี้ซีฮันเปิด delay เอาไว้ค่อนข้างเยอะทำให้ช็อตที่เขาเปิดไปเห็นกำลังเป็นช่วงเวลาคับขันนั้นพอดี ยิ่งเห็นช่องแชทที่รัวหัวเราะไม่หยุดทำเอาเขาอยากจะเอาหน้าตัวเองมุดดินให้รู้แล้วรู้รอดตอนแรกที่ชวนซีฮันกะจะโชว์พาวความเก่งของตัวเองสักเรื่องอย่างน้อยก็มีเรื่องเกมที่เขาภูมิใจอย่างหนึ่งที่อาจจะเก่งกว่าเจ้าหมอนี่ แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็ยากจะเจ้าชนะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ คิดภาพเขาวิ่งแข่งกับซีฮันคงเห็นแค่หลังที่วิ่งนำอยู่ไกลๆและตัวเขาที่กลิ้งไปตามพื้น บางทีอาจจะต้องใช้ถังออกซิเจนฉุกเฉินกับเจ้าร่างกายอ่อนแอบ้าบอนี่ หรือจะเป็นร้องเพลงคู่กันในโอกาสออกงานเลี้ยงต่างๆอย่างเช่นงานเลี้ยงหลังประชุมนักวิชาการระดับประเทศ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าสิ่งที่คิดจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่ความเพ้อฝันของเขาก็พาจินตนาการไปแล้วว่าตัวเองต้องได้เป็นนักวิชาการระดับประเทศเป็นคนมีชื่อเสียง ในภาพที่เขายืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างจะต้องมีเจ้าสัตว์ประหลาดบัดซบตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างๆและเด่นกว่าเขาในทุกทาง ภาพที่เขากำลังร้องเพลงและทุกคนอุดหูเอาไว้ทำเอาโมโชวอดปิดปากและกรีดร้องออกมาเบาๆไม่ได้ เสียงหวีดร้องแหลมที่ลอดผ่านไมค์มาทำให้ซีฮันคิดว่าเพื่อนของเขาอาจจะกำลังประสบปัญหาบางอย่าง เป็นอะไรเหรอครับ ไอเด็กเวร ได้แต่สาดเสียเทเสียหมอนี่ในใจเท่านั้นแหละไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งหน้านิ่งๆนั่นเกิดกลายเป็นหน้ายักย้ายอยากจะกินหัวเขาขึ้นมาเมื่อไหร่ตอนนั้นท่อนขาแบบนักกีฬาคงได้พาดอยู่บนคอเขา มีหวังได้กินข้าวต้มทั้งเดือนแน่ไม่สิบางทีอาจได้จุดธูปเรียกกินเลยมั้งแค่คิดก็สยองแล้ว โมโฉสะบัดหัวตัวเองไล่ความคิดสับดนออกไป เขาแพ้หมอนี่ไปเสียทุกทางอะไรทำให้เก่งได้ขนาดนี้นะขืนเขาเกาะขาหมอนี่ไปเรื่อยๆมีหวังไม่ต่างจากเบ้ห่วยๆคนหนึ่ง ความคิดแปลกๆกลับมาในหัวอีกครั้งไม่วายเป็นเรื่องพิลึกที่ไม่มีวันเกิดขึ้นคนอย่างซีฮันน่าเหรอจะจับใครเขาไปเป็นเบ้หรือแม้กระทั่งเรื่องความรุนแรงที่เจ้าตัวเป็นคนเริ่มก่อนก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน มันเป็นเพียงความคิดและจินตนาการของโมโฉทั้งนั้น สุดท้ายทั้งเกมโมโฉได้แต่เหม่อลอยคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องส่วนซีฮันก็ไม่ได้สนใจอะไรกับท่าทีของเพื่อนตนเองเลยสักนิดเขายังคงไล่ยิงคนในแมปไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไก่ในครั้งนี้ก็เป็นของพวกเขาไป หนึ่งเกมจริงๆควรจะไม่เร็วมาก แต่เหมือนการดู stream ของซีฮันจะค่อนข้างทำให้มันผ่านไปเร็วอาจจะเพราะมันดูเพลินหรือเพราะความเงียบที่ทำให้บรรยากาศเกมครึกครื้นยิ่งขึ้นกันนะ เสียงฝีเท้าเสียงลมพัดหรือแม้กระทั่งเสียงการขยับของตัวละครมันเหมือนกับพวกเขากำลังได้เล่นมันด้วยตัวเอง แต่ที่จะแปลกกว่าหน่อยก็ตรงที่เวลาพวกเขาเล่นมันด้วยตัวเองคงไม่ได้ลื่นไหลหรือทำอะไรก็ได้ดั่งใจไปหมดเหมือนอย่างที่ซีฮันเล่น การได้ดูคนอื่นสนองความต้องการของตนเองก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งได้เหมือนกันสินะ ฉันว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเสียงของโมโฉมีความเนยๆอยู่หลายส่วนอาจจะเพราะว่าหมดอารมณ์อยากจะเล่นต่อ ตั้งใจจะโชว์โหดให้เด็กมันดูแต่ดันได้โชว์อ่อนเสียแทนนี่สิไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆเหนื่อยเหรอครับอาจจะเพราะว่าวันนี้ทั้งวันพวกเขาทั้งเดินทางไปและเดินทางกลับการต้องนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่บนรถและต้องมานั่งให้เมื่อยหลังเพื่อเล่นเกมอยู่แบบนี้มันออกจะเหมือนการทำมานตัวเองอยู่หน่อยๆใช่เหนื่อยแล้วเหนื่อยที่ว่าที่ไม่ใช่เหนื่อยกายนะแต่เป็นเหนื่อยใจรอให้ถึงวันของเขาก่อนเธอต้องมีสักเรื่องแหละหน้าที่เขาจะเก่งกว่าไอ้หมอนี่น่า สุดท้ายโมโชก็ออกจากทีมไปทิ้งให้เหลือแต่ซีฮันที่ยังนั่งบื้อๆไม่รู้จะทำอะไรต่อถ้าจะให้ปิดไลฟ์ตอนนี้ก็กระไรอยู่เพิ่งเริ่มเล่นไปได้แค่เกมเดียวอีกอย่างเพราะว่าเขายังเล่นไม่อิ่มเลยยังไม่อยากหยุดตอนนี้ อีกไม่นานเขาก็ต้องซ้อมและฝึกยาวๆงานการรัดตัวสุดๆขืนไม่เล่นไว้ก่อนหลักก็อดเล่นไปอีกนานแน่ๆซีฮันมองช่องแชทที่ยังคงไหลไม่หยุด แม้ว่าเขาจะเงียบไปไม่ทำอะไรมาราวๆ5 นาทีได้แล้ว ที่ไม่ทำก็เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อดี จะเล่นเกมเฉยๆธรรมดาก็น่าเบื่อเกมไปไม่สมกับการกลับมาครั้งนี้เลยสักนิดหรือว่าเราจะหาอะไรที่มันสนุกๆทำดีซีฮันเริ่มมองหาหนทางใหม่ๆของตนเองเขาตัดสินใจเอ่ยถามกับช่องแชทแน่นอนว่าคนที่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาอย่างพวกเขาน่าจะพอรู้กระแสหรือวิธีการเล่นที่สนุกมากขึ้นให้เขา ไม่ต้องเป็นคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ก็ได้ขอแค่อะไรก็ตามที่ทำให้เขาไม่เบื่อมากจนเกินไป ทุกคนผมควรจะทำอะไรดีครับหาอะไรสนุกๆให้ทำหน่อยว่าแล้วก็รอ delay นิดหน่อยให้เสียงของเขาไปถึงคนดูทุกคน เบื่อเหรอซีฮัน ประมาณนั้นครับเขาปรับ delay ให้กลับมาเป็น real time ชั่วคราวก่อนเพื่อที่จะได้พูดคุยและตอบสนองกันได้ไวมากยิ่งขึ้น หาเพื่อนเล่นไหมฉันเล่นด้วยได้นะส่วนมากคำตอบของเหล่าผู้หญิงเองก็ประมาณนี้ไม่ว่าอยากเสนอตัวเองเพื่อเล่นกับอีกฝ่ายแต่ก็มีบางส่วนเช่นกันที่เสนอความคิดดีๆมาให้ ลองเล่น challenge ปืนเดียวทั้งเกมไหมครับ ปืนเดียวทั้งเกมนั่นก็น่าสนใจนะถ้าอยากจะเล่นอะไรสนุกๆหน่อยอย่างน้อยก็ต้องหาอะไรที่ท้าทายแบบนี้เล่น อันนั้นมันง่ายไปสำหรับซีฮันมั้ง ลองแบบเจออะไรอย่างแรกก็ใช้แค่อันนั้นอย่างเดียวทั้งเกมไหมครับเช่นถ้าเจอปืนก็เล่นปืนถ้าเจอระเบิดก็เล่นระเบิดถ้าเจอยาก็พันยาอย่างเดียวทั้งเกมห้ามยิงอะไรทำนองนี้ ข้อความนี้น่าสนใจมากแต่ก็รู้สึกได้ว่ามันน่าจะยากมากเหมือนกันซีฮันมองหาคอมเมนต์น่าสนใจอย่างอื่นต่อไป ลองไปเล่นเซิร์ฟอื่นดูไหมครับจะได้หาเพื่อนใหม่ๆจะได้คุยกับเพื่อนต่างชาติด้วย เห็นด้วยนะหาเรื่องแกล้งพวกเขาดีไหมสำหรับเรื่องการเซิร์ฟอื่นเล่นก็ดูน่าสนใจพอตัวแต่ไอหาเรื่องแกล้งคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเข้าท่ากับนิสัยของเขาเสียเท่าไหร่ ซีฮันไม่ใช่คนชอบหาเรื่องหรืออยากทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี งั้นเซิร์ฟอะไรดีล่ะครับ ลองโซนยุโรปดูไหมครับน่าจะสื่อสารกันได้ง่ายที่สุด อันนี้ก็น่าสนใจถือว่าได้ลองความสามารถภาษาอังกฤษที่สะสมมาจากการอ่านหนังสือสอบหลายๆเล่มของเขา จริงๆเพราะว่าหนังสือคณิตศาสตร์หลายๆเล่มมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยนั้นแหละทำให้เขาสามารถเก่งภาษาที่สองของเขาได้ถึงขนาดนี้ อาจจะเพราะ skill การอ่านหนังสืออันนั้น มันบังคับให้เขาอ่านอะไรก็เข้าใจไปเสียหมดไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามและยิ่งอ่าน ความรู้และความเข้าใจของภาษานั้นๆก็จะค่อยๆแทรกซึมเข้าหัวสมองเขามา ซีฮันเลือกที่จะสมัคร ID ใหม่อีกอันหนึ่งก่อนจะตั้งชื่อคล้ายๆกันและเลือกโซนยุโรปในครั้งนี้เขาไม่รู้หรอกว่ามันจะมีผลกับพวก ping หรืออย่างอื่นหรือเปล่า แต่ระบบเกมไม่รู้จะจับให้เขาเจอคนที่อยู่ใกล้ๆกันหรือจะให้คนที่สุ่มเจอจริงๆกันแน่บางครั้งเกมมันก็เป็นแบบนี้เลือกที่จะสุ่มคนที่อยู่ใกล้ๆมาให้เขา แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เขาเลือกเล่นเซิร์ฟเดิมเลยน่าสิ ซีฮันแต่งตัวให้ตัวละครของเขาเหมือนกับคราวก่อนๆก็คือตัวโล้นๆและชุดเริ่มต้นเสมือนเพิ่งเริ่มเล่นและไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนอะไรอย่างนั้น เกมแรกที่เขาเลือกเล่นแบบลองๆในเซิร์ฟนี้เขาเลือกที่จะเล่นคนเดียวก่อนอยากจะลองเล่นไอ้ challenge ที่ว่าลงไปแล้วเจออะไรอย่างแรกก็ใช้แค่นั้นฟังดูน่าสนุกดีอยู่เหมือนกัน ยังดีที่ ping ไม่ได้ต่างไปจากปกติเท่าไหร่เหมือนกับที่เขาเล่นปกติในเซิร์ฟเดิมนั่นแหละซีฮันถูกดึงมาไว้ที่เกาะเกิดบรรยากาศเองก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เดิมมากนัก จะแปลกก็แค่การแต่งตัวที่ออกจะแตกต่างไปนิดหน่อยตามความนิยมของแต่ละเซิร์ฟนั่นแหละของบางอย่างเองก็ราคาต่างกันน่าดูของถูกที่นี่ อาจจะเป็นของแพงที่นู่นก็ได้ ทุกคนถูกดึงมาไว้บนเครื่องบินลำเดียวกันก่อนสิ่งที่ทำให้เขาต้องเลือกที่จะปิดลำโพงของตัวเองไปก็คือเสียงที่โหวกเหวกเสียงดังไม่หยุดไม่เพียงแต่ภาษาอังกฤษเท่านั้นเขารู้สึกได้ถึงภาษาอื่นๆที่เขาฟังไม่เข้าใจสอดแทรกตามมา ซีฮันเลือกที่จะกระโดดไปที่เมืองเมืองหนึ่งที่ไม่น่าจะมีคนเพราะขืนไปที่เมืองคนเยอะๆมีหวังยังไม่ทันหายใจก็โดนยิงตายเสียก่อนละมั้งเนี่ย ร่างของตัวละครในชุดเริ่มต้นร่อนลงบนพื้นก่อนจะเดินไปทางบ้านหลังใหญ่ที่สุดเผื่อว่ามันจะช่วยให้เขาได้เจอของดีๆเสียบ้าง ซีฮันเปิดประตูเข้าไปและสิ่งที่เขาเจอก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังผ้าพันแผลและระเบิดควัน ดูไม่มีอะไรน่าจะฆ่าคนได้สักนิดถ้าเป็นระเบิดธรรมดาก็พอว่าแต่ไอ้ระเบิดควันเนี่ยมันจะช่วยให้เขามีชีวิตรอดไปได้ยังไง ถ้าเอาขวดเครื่องดื่มตีหัวศัตรูได้ก็ดีอยู่หรอก หรือจะเอาผ้าพันแผลมัดจมูกเขาเลยดี ใช้ระเบิดควันจนศัตรูหมุนไปมางงจนอ้วก ดูเหมือนว่าวันนี้ซีฮันจะใช้สมองมากไปถึงได้คิดแต่เรื่องไร้สาระออกมา ซีฮันสลัดความคิดไร้สาระออกไปก่อนจะเริ่มคิดจริงจังกับอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าจะถอนคำพูดก็คงไม่ได้เพราะแฟนคลับก็พากันคาดหวังขนาดนี้ถ้าเกิดมันง่ายเหมือนของคนอื่นก็ดีอยู่หรอกที่ว่าเจอปืนอะไรเป็นปืนแรกก็เอาปืนนั้นไว้ใช้ทั้งเกม แบบนั้นมันยังง่ายเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังถือว่ามีปืนไม่ว่าปืนอะไรถ้ารู้วิธีเล่นก็เอาตัวรอดได้ทั้งนั้นแหละ ใจจริงหลังจากเปิดประตูก็ภาวนาว่าอย่างน้อยขอแค่ให้เจอปืนสักกระบอกเท่านั้นก็พอแล้ว ใครจะคิดว่าสิ่งที่เจอจะย่ำแย่ถึงขนาดที่มีแค่ผ้าพันแผลระเบิดควันและเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้มันก็เหมือนมีแต่หนทางหนีอย่างเดียวน่าสิ ซึ่งมันขัดกับสิ่งที่ซีฮันต้องการสุดๆไปเลยเขาอยากจะบู๊อยากจะยิงคนให้มันสุดๆสมกับที่ไม่ได้เล่นมานานสุดท้ายดันต้องมาเล่นซ่อนหาในเซิร์ฟนอกเสียได้ ซีฮันเก็บของที่อยู่ตรงหน้าตัวเองมาทันทีดีที่เมืองที่เลือกโดดมีแค่ตัวเขาแค่คนเดียวอย่างน้อยก็ยังมีเวลาได้เตรียมของและวางแผนเอาชีวิตรอดกับสถานการณ์บัดซบนี้ ยังดีที่ซีฮันเจอเกราะ2และหมวก2ที่ยังพอช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้อยู่และไม่รู้ว่าถือเป็นโชคดีหรือโชคร้ายที่เขาเจอของชิ้นแรกทั้งหมด3ชิ้นพร้อมกันเลยทำให้ช่องแชทไม่ได้ติหรือให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แค่มีถึง3อย่างแค่นี้ก็ยากมากพอแล้วไม่รู้จะสู้ยังไงดี แกรกแกรก เฮือก ซีฮันสะดุ้งเฮือกขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินที่บ้านข้างๆทั้งที่เมื่อกี้ก็มั่นใจแล้วแท้ๆว่าไม่น่าจะมีใครโดดมาที่เมืองเดียวกันดูเหมือนร่างนั้นน่าจะมาจากเมืองอื่นและเพิ่งมาถึงเมืองนี้ ซีฮันเหลือบมองปืนที่อยู่ด้านหลังถึงจะเจอมันแต่เขาก็ใช้มันไม่ได้อย่างใจหวัง ไม่สามารถหยิบมันขึ้นมายิงศัตรูได้ เขาย่อตัวลงนั่งที่ขอบประตูเพื่อเช็คความเป็นไปได้ของการเอาชีวิตรอดหูพยายามฟังว่าร่างนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนเสียงเดินกลิ้งกรอกไปมาเหมือนจะวิ่งอยู่รอบๆบ้าน ซีฮันมองหาสิ่งที่นี่จะช่วยชีวิตเขาได้ตอนนี้ในกระเป๋าเขามีระเบิดควันที่พอจะพาหนีได้แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้เขาฆ่าศัตรูได้เลยสักนิด มือเรียวบังคับเมาส์ให้ตัวละครหยิบระเบิดควันลูกนั้นออกมาก่อนจะปาไปในทิศทางที่ศัตรูน่าจะเดินไป กระทั่งเสียงเท้าที่แต่เดิมก็ดังอยู่แล้วยิ่งวุ่นวายเข้าไปอีกซีฮันตัดสินใจวิ่งเข้าไปในหมอกพร้อมกับพยายามตั้งสมาธิเงี่ยหูฟังอยู่ตลอด ภายใต้หมอกควันนั้นร่างของชายที่อยู่ส่วนกลางกำลังตื่นตระหนกอย่างถึงที่สุดเขาคนนั้นหยิบปืนขึ้นมาสาดไปทั่วไม่ได้เล็งหรือคาดเดาอะไรเลย ดีที่วิถีกระสุนทำให้ซีฮันหาเขาเจอได้ง่ายยิ่งขึ้นร่างนั้นกำลังหันหลังให้ซีฮันอยู่พยายามวิ่งออกไปจากหมอกนี้แม้ว่าเวลาจะดูผ่านไปนานแต่แค่เดี๋ยวเดียวซีฮันก็ไปยืนประชิดหลังของชายคนนั้นแล้ว ด้วยร่างที่ไม่มีอาวุธสักชิ้นสิ่งเดียวที่จะช่วยให้เขามีชีวิตรอดได้ก็คือสิ่งที่เขามีมันมาตั้งแต่เข้าเกม หรือก็คืออาวุธที่ร่างกายมอบให้อย่างหมัด จะว่าเขาไม่เคยลองใช้หมัดเลยสักครั้งก็ว่าได้เพราะถึงมันจะแรงแต่ก็เสี่ยงมากเช่นกันกว่าจะวิ่งเข้าไปถึงตัวศัตรูตอนนั้นคงได้ลงไปนอนเป็นกล่องก่อนแล้ว หมัดเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่อันตรายมากเพราะว่ามีความรุนแรงค่อนข้างสูงแค่ 1-2 ครั้งก็ยังสามารถพรากชีวิตของคนที่โดนไปได้ ซีฮันสัดหมัดเข้าใส่ชายคนนั้นรัวๆและกว่าร่างนั้นจะรู้ตัวและหันกระแสปืนมาทางซีฮันก็ไม่ทันเสียแล้วเขาลงไปนอนกลายเป็นกล่อง เพราะว่าครั้งนี้ซีฮันกดเล่นแบบโซโล่ทำให้ไม่ต้องคอยระวังเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาซีฮันเปิดกระเป๋าของชายคนนั้นเขามีปืนที่ซีฮันชอบทั้งหมดประสิทธิภาพมันก็ดีแต่ครั้งนี้ไม่ว่าจะเจอของดียังไงสุดท้ายก็ต้องปล่อยมันทิ้งไว้ทั้งแบบนั้น ช่องแชทเดือดดาลกับฉากเมื่อกี้หลายคนไม่พอใจเรื่องที่ซีฮันใช้หมัดแต่ส่วนมากก็ยังยอมรับได้เพราะหมัดเองก็ใช่ว่าจะหาโอกาสใช้ง่ายๆแถมถ้าไม่ฆ่าใครเลยใช้แต่สิ่งที่เก็บได้ครั้งแรกตามนั้นจริงไม่พ้นซีฮันต้องแอบไปตลอดทั้งเกมกลัวสตรีมจะน่าเบื่อเกินทนขืนทำแบบนั้นไปจริงๆสุดท้ายข้อความที่ไม่พอใจพวกนั้นก็ไหลหายไปเมื่อกระแสส่วนมากอยู่ข้างซีฮัน ถึงพวกเขาจะไม่พอใจจริงๆซีฮันก็ไม่สนใจหรอก ตอนนี้เขาสนแค่ว่าจะเล่นเกมยังไงให้คุ้มที่สุดสนุกที่สุดก่อนจะไม่ได้เล่นไปอีกนาน เมื่อก่อนที่ไม่ค่อยได้สตรีมอยู่แล้วตามที่เหล่าคนดูว่ากันช่วงหลังอาจจะไม่ได้สตรีมมากขึ้นกว่านั้นเสียอีก ซีฮันพยายามหาสิ่งที่เขาจะใช้ได้อย่างพวกเครื่องดื่มชูกำลังหรือผ้าพันแผลแม้กระทั่งระเบิดควันเองก็ด้วยซึ่งไอ้ผ้าพันแผลเนี่ยไม่ใช่ชุดปฐมพยาบาลแบบชุดใหญ่นะเป็นเพียงแค่ผ้าพันแผลที่ต้องใช้ครั้งหนึ่งหลายสิบชิ้นเพื่อเพิ่มเลือด ชีวิตลำบากจริงๆถึงกระนั้นก็ยังน่าตื่นเต้นและน่าสนุก ซีฮันบังคับตัวละครให้ลัดเลาะไปตามเมืองเพื่อหาของที่ตนเองพอจะใช้ได้ต่อไป ยังดีที่ไม่ได้หายากมากขนาดนั้นเขาจึงได้มันมาจำนวนหนึ่งพอให้ปกป้องชีวิตของตัวเอง ซีฮันเดินไปที่รถคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่ที่ถนนข้างเมืองยังดีที่สภาพรถยังคงเหมือนเดิมไม่มีส่วนบกพร่องเพราะขืนเขาเดินต้งๆแล้วเจอคนเข้ากลางทางหลักก็มีหวังได้ลงไปนอนเป็นกล่องแน่ๆกว่าจะเข้าประชิดไปต่อยหัวฝ่ายนั้นได้คงต้องกินลูกกระสุนเสียก่อนสักแม็กสองแม็ก ซีฮันขับลัดเลาะไปตามเนินเขา ถ้าเกิดเจอคนที่อยู่ไกลๆก็จะพยายามถอยห่างออกมาไม่ใช้ฝ่ายนั้นรู้ตัวเสียก่อนเพราะขืนเขาขับเข้าไปใกล้ๆทั้งแบบนั้นไม่ได้ตายดีแน่ๆจะใช้เอารถชนก็กลัวช่องแชทจะไม่โอเคอีกแค่หมัดที่ได้ติดตัวมาอย่างเดียวก็ถือว่าให้โอกาสเอาชีวิตรอดมากพอแล้ว ถ้าครั้งหน้าลงแล้วเจอรถอย่างแรก ตอนนั้นค่อนเอารถชนทั่วทั้งแมปก็ยังได้ถึงจะฟังดูอันตรายกับการโดนสอยร่วงไปหน่อยก็เถอะว่าแล้วตัวเขาก็อยากเล่นแบบนั้นอยู่นิดหน่อยเหมือนกันเอาไว้เป็นเกมหน้าหรือโอกาสคราวหน้าก็ยังไม่สาย ซีฮันเหลือบไปมองนาฬิกาที่มือถือเล็กน้อยพรุ่งนี้เขายังต้องตื่นมาซ้อมกับเพื่อนๆอยู่ขืนตื่นสายมีโดนโค้ชบ่นแน่ๆยังดีที่ไม่ว่าจะนอนน้อยยังไงร่างกายก็ไม่ได้แสดงอาการน่าเป็นห่วงอะไรมากนัก ตอนนี้เวลาปาเข้าไป3 ทุ่มแล้วทั้งที่เขาเพิ่งเริ่มเล่นกับโมโฉตอน1 ทุ่มแท้ๆ1เกมไม่ได้ใช้เวลาน้อยเลยจริงๆแถมยังช่วงที่เขามัวแต่คิดว่าจะเล่นอะไรต่อไปดีนั่นอีกไม่แปลกนักหรอกที่เวลาจะล่วงเลยมาขนาดนี้แล้ว ยังดีที่ครั้งนี้ไม่ได้เจอมรสุมคนอย่างที่เคยเจอไม่งั้นถึงซีฮันจะเก่งแค่ไหนก็เถอะ เขาคงลงไปนอนตายได้ไม่ยากนักหรอก สายตาคมเหลือบไปมองจำนวนคนที่ยังเหลืออยู่ในแมปตอนนี้ผ่านไปแล้วราวๆครึ่งเกมไม่รู้ว่าเพราะเขาสมัคร ID ใหม่ด้วยไหมถึงได้เจอผู้เล่นใหม่เสียส่วนใหญ่30คนที่ยังเหลือกับตัวเขาที่แทบไม่มีอะไรเอาไว้ป้องกันตัวเอง ปัง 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 เสียงปืนกระทบกับตัวรถที่ซีฮันกำลังขับอยู่ทั้งที่มั่นใจแล้วแท้ๆว่าแถวนี้ยังไงก็ไม่น่าจะมีคนแล้วตอนนี้คืออะไรล่ะเนี่ย เสียงกระสุนปืนกระทบกับตัวรถดังก้องแก๊งพร้อมกับค่าความเสียหายของรถที่ลดพรวดพรวดสุดท้ายรถคันที่ซีฮันนั่งอยู่ก็ระเบิดยังดีที่ก่อนมันจะระเบิดเขายังตั้งตัวกระโดดออกมาทัน ซีฮันเว้นระยะห่างจากรถเล็กน้อยแต่ยังคงใช้มันเป็นโล่กำลังฝั่งที่กระสุนยิงมาใส่ดูจากลักษณะการยิงและความแม่นแล้วคนคนนี้ไม่น่าจะเป็นมือใหม่เหมือนอย่างที่ผ่านมา คิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีฝีมือระดับหนึ่งดูเหมือนเขาจะยิงมาจากบ้านที่อยู่แถบชานเมืองหลังนั้นจะให้ปาระเบิดควันแล้ววิ่งเข้าไปหาตอนนี้ก็คงจะอึกทึกครึกโครมเกินไป ยังดีที่ทิศทางของหมอกที่กำลังบีบพอจะเข้าข้างเขาอยู่หน่อยเพราะมันบีบเข้ามาทางด้านที่ซีฮันยืนอยู่ถ้าไม่อยากโดนหมอกกินจนตาย หมอนั่นก็ต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาเขาก่อนหรือไม่ก็ต้องเดินอ้อมออกไปด้านหลัง ซึ่งดูเหมือนร่างนั้นจะไม่รู้ว่าซีฮันมีเพียงแค่หมัดติดตัวทำให้เขาเลือกที่จะวิ่งหนีไปทางด้านหลังสบโอกาสของซีฮันพอดิบพอดี เขารู้ว่าถึงอย่างไรชายคนนั้นคงมีทางเลือกไม่มากนักยังไงก็ต้องวิ่งเข้าวงในที่สุดซีฮันเปิดแมปดูสิ่งที่อยู่ด้านข้างดูเหมือนว่าเมืองที่ชายคนนั้นวิ่งอ้อมไปหลบจะเป็นเมืองนี้ ซีฮันไม่รอช้ารีบวิ่งไปดักทันทีนี้อาจจะเป็นศพที่สองของเขาก็เป็นได้การอยากยิงคนแต่ยิงไม่ได้มันทรมานเพราะฉะนั้นประสบโอกาสเมื่อไหร่ก็ต้องคว้าเอาไว้เมื่อนั้นแหละ ซีฮันแอบอยู่ตรงกำแพงด้านนอกซึ่งเป็นที่ที่มีโอกาสคนผ่านมากที่สุดเมื่อไหร่ที่ชายคนนั้นวิ่งมาซีฮันก็จะใช้หมัดของเขานี่แหละจัดการคนคนนั้นให้สิ้นซาก ไม่ทันไรเสียงเท้าก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ไม่รู้หรอกว่าเป็นชายคนนั้นหรือเปล่าแต่ไม่ว่าใครตอนนี้ซีฮันขอแค่ได้ซัดหัวใครสักคนเท่านั้นก็พอแล้ว ความรู้สึกแปลกๆเริ่มเข้าเมื่อซีฮันรู้สึกว่าเสียงเท้านั้นไม่ใช่ของคนคนเดียวคิ้วเรียวเริ่มขมวดมุ่นเขามั่นใจว่าไม่ได้หูแว่วคิดไปเองแน่ๆ เสียงนั้นเป็นของคนสองคนจริงๆ แต่กระนั้นเสียงกลับเหมือนอยู่ใกล้กันมากเหมือนพวกเขาไม่ได้ยิงกันทั้งที่ซีฮันกดเป็นโซโล่มาหรือว่าพวกเขาจะ tag team กัน ปกติการกระทำแบบนั้นค่อนข้างจะผิดกฎเกมไม่ใช่หรือไง เขาไม่ค่อยรู้กฎของเซิร์ฟนี้เท่าไหร่นักไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองจะสู้ไหว ถ้าโผล่ออกไปทั้งแบบนี้ถึงจะสามารถฆ่าคนแรกได้แต่คนที่สองก็ไม่ไหวจัดการเขาต่ออยู่ดี จากเดิมที่แกจะพุ่งออกไปเลย ตอนนี้เขาจำเป็นต้องโยนระเบิดควันออกไปก่อนอย่างน้อยฝ่ายนั้นจะได้ไม่ต้องสวนเขากลับเร็วมากนัก ซีฮันรอกระทั่งเสียงเข้ามาใกล้มากที่สุดเขาถึงได้โยนระเบิดควันลูกนั้นออกไปร่างกายขยับไปตามเสียงเท้าของฝ่ายตรงข้ามที่วิ่งไปมา อาจจะเพราะว่ากลัวยิงโดนเพื่อนตัวเองพวกเขาถึงได้ไม่ยอมคว้าปืนมากราดยิง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน